สวัสดีค่ะ มาค่ะมื้อนี้ปามาชวนกินอาหารเที่ยงค่ะ แต่ว่าบ่ายประมาณบ่ายสองโมงแล้วค่ะ พอดีเฮ็ดอ่าสลัดให้ลูกนะคะ ลูกเขาเรียนออนไลน์ สลัดแล้วก็มีคุคุส คุคุสเป็นคล้ายๆอ่าปาคิดว่ามันคล้ายๆพาสต้านะคะ แต่ว่าเขามาเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ อันนี้ผสมแบบโรยเกลือสีชมพูนิดนึง อืม ให้ความนัว อันนี้เป็นชีสสดค่ะ คนเรียนออนไลน์ บางที่เขาแบบใส่อ่า ใส่กล่องนะคะ อ่า กับครูและกับเพื่อนๆ แต่บางที่ก็คุยส่วนตัว วัยรุ่นเนี่ย พูดกับเขายาก พ่อแม่ถามว่า ว่างที่จะคุยกับแม่ไหม บ่ว่าง อืม อันนี้เป็นขนมปังกระเทียม เป็นบาเก็ต กระเทียมหอม แล้วก็ผักชีนะคะหอมป้อม คนใส่กันกับเนย ทำก้อนหนึ่ง ก้อนก้อนรุ่นสั้นๆค่ะ แล้วก็แบ่งกับลูก เที่ยงก็เป็นอาหารเบาๆจักหน่อยเนาะคะ ซ้ำอาหารว่าง หอมกระเทียม มะเขือเทศเปรี้ยว อันนี้เป็นมะกอก เค็มๆ มันๆ น้ำมันมะกอกนะคะ มะเขือเทศเปรี้ยว อันนี้เป็นรุ่นอ่า ฮอนสวีท ที่บ่ขัดขาวนะ แต่ว่ารุ่นขัดขาวนะปาจะมักมากกว่า แต่ยังกินเนาะค่ะคนเบิ่งมา กินจังปานนี้แล้ววะคะ ชินเนาะค่ะจะ กินคนเดียว กินอะไรก็ได้ง่ายๆ กินเหมือนกันได้พลังงานเหมือนกัน กินเบาๆจะค่อย บ่ได้เบิร์นยากนะคะบ่ได้เบิร์นเมื่อย อันที่ปาว่างเนี่ยเป็นแผ่นไม้ ที่เป็นเคียงนะคะ คิดถึงอาหารทั้งเครื่องบินเลยค่ะกินน้ำส้มยามใดนานไปกินเทื่อนึง แต่ลูกสาวจะกินประจำ แล้วก็ลิ้นมากินเทื่อละ ครึ่งแก้วก็บีบ บีบบักนาวใส่ค่ะเพิ่มวิตามินซี สลัดนี่เป็นเมนูที่แบบ สดชื่นของฝรั่งค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น ตำส้ม ยำวุ้นเส้น ยำร้อยแปดบ้านเรา หลายยำมาก ยำ เล็บมือนาง หมูยอยำแหนม อยากกินยำซีฟู้ดอยู่ค่ะ ที่หน้าหาด กินอย่างหนึ่งแต่ไปคิดถึงอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ยำปูม้าหน้าหาด อืม ต่างชาติจะถูกเก็บค่าเข้าเมืองไทย คนละสามร้อย สามร้อยบ่หลายค่ะ ไม่เยอะเลยสำหรับการ การใช้เงินสามร้อยแต่ว่า เขาจะไม่เข้าใจว่าเสียค่าอะไร ค่าเครื่องบินมาแพงมาก เข้ามาเที่ยวประเทศไทย แพงแล้ว คิดยากอยู่ค่ะ คนอยู่บ้านไปยังบ่รู้ ยังบ่รู้ข่าวนี้ ถ้ารู้ข่าวนี้ปาก็จะได้รับเอฟเฟกต์อยู่ว่าไปเที่ยวแต่ละเทื่อนะคะ ตอนลูกน้อยๆนะคะ ไปเที่ยวนี่เสียตังค์แพง แพงกว่าคนไทย ซึ่งปาไปเที่ยวหลายประเทศนะคะแต่ลูกน้อยๆพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกนั่นเนี่ย เสียเท่อกันหมดปานี่เสียเท่อเพิ่น เพิ่นเสียแพงปาก็เสียแพง เพิ่นเสียถูกปาก็เสียถูก ถ้าสมมุติว่าปาเป็นคนไทยแล้วมาอยู่ประเทศนี้ปาต้องเสียแพงเนี่ยปาคิดว่าเพิ่นบ่เอาปาไปนำดอก <laughs> อาจสิเอาไปอยู่ แต่ว่าคงบ่พาไปบ่อย แต่ว่ามันบ่มีดอกค่ะ ที่ว่าเสียราคาต่างกัน เสียเหมือนกันหมด ปาว่าถ้าเมืองไทยนะคะ เลือกที่จะเอาคนเข้ามาเที่ยว เสียราคาเท่ากัน ราคามันเป็นมิตรไหมคะ ใครจะไม่ชอบของถูกในโลก คนชอบของถูก ของถูกของของฟรีแต่ไม่ไม่เสมอไปหรอกนะคะ ที่ว่าเขาจะชอบของฟรี แต่ว่าถ้าเขาต้องเสีย ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องเสียแพงกว่าคนอื่น ในขณะที่ การ การใช้บริการก็ทั่วๆไปเหมือนกัน ทำไมต้องเสียแพง ปาเป็นคนไทยแต่ปาก็บ่เข้าใจค่ะ ถ้าเรา คิดคอสน้อยๆแต่ว่าเราได้กินไปนานๆเราสามารถได้ใจเขาไปนานๆ แต่ว่าอาจจะมีการที่แบบว่า เลี่ยงที่จะให้ต่างชาติเขาไปหรือจังใดปาก็บ่รู้กัน เพราะว่าเขาจะมีความรู้สึกเอ๊ะอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะรู้สึกนิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้า เขาต้องเสียเขาก็ต้องเสีย ถ้าเสียตรงด่านตรงที่เข้าไปรอบแรกสามร้อยพอเราเข้าไปอ่าวธรรมชาติต่างชาติก็ต้องเสียอีกเสียแพงกว่าคนไทยอีกเหมือนเดิม ก็ ข้อความนี้อาจจะโดนเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าข่าวนี้อาจจะโดนเปลี่ยนแปลง อาจจะ อาจจะยกเลิกอาจจะเป็น ความคาดเคลื่อน เพราะว่าพวกปากพากันรู้อยู่ว่าไปเมืองไทยอ่ะมันแพงกว่าที่เขาจะไปทาง อ่าประเทศกรีกประเทศตุรกีหรือหยังทางนี้มันใกล้กว่าแล้วก็อ่าบ่แพงเท่าเมืองไทยเนาะถ้าไปเมืองไทยมันจะเสียหลายหลายๆอย่างนะ เพราะว่า ถ้าเราเที่ยวไทยเนี่ย เราก็จะรู้ว่าแหล่งตรงนั้นตรงนี้มีอะไรเราก็จะไปเราก็จะใช้ จับจ่ายใช้สอยตรงนั้นนะคะเนาะ หลายๆคนรู้แหล่งว่าเป็นแหล่งนั้นแหล่งนี้ อ่าร้านนั้นร้านนี้น่าเข้าน่ากินของน่าซื้อเสื้อผ้าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อยู่จุดนั้นจุดนี้ แต่ถ้าเราไปต่างประเทศอย่างแรกเลย ที่บ่แม่นเมืองไทยเนี่ยเฮา เฮาจะบ่รู้ว่าอาหารที่เขาเสิร์ฟในร้านอาหารน่ะเฮาอ่านมันก็แม่นอยู่มันมีไก่มีหมูมีทะเลมีหยัง ซีฟู้ดนะคะแต่เฮาบ่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใด มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่ารู้สึกแบบว่ากินให้พอแล้วๆกินให้พออิ่มๆนะคะเนาะ แต่ถ้าไปเมืองไทยเนี่ยสั่งแบบ ดูเมนูห้านาทีปึ๊บสั่ง ของเต็ม <laughs> อันนั้น อันนั้นส่วนมากจะเป็นมื้อแรกสองมื้อ สามมื้อแรกที่กินแบบ อาหารเพราะว่าเราอยู่ทางต่างประเทศเราทำอาหารกินเองมันน่าเบื่อ นะคะเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นคนต่างประเทศไปสั่งอาหารแบบนั้นก็คือแบบ เพิ่นคิดฮอดเมืองไทยเนาะค่ะ แต่ว่าไอ้ปานี้ระวังแล้ว <laughs> กินอาหาร สองสามวันแรกเนี่ยจะแบบว่าเอออาจจะมีนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ นะคะ แต่ว่าก็ถ้ากินบ่หมดเดี๋ยวโดนคนข้างๆว่า เพราะว่ายังไงก็ต้องถ้ากินไม่หมดก็ห่อกลับนะคะเนาะ ห่อกลับได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราอยู่โรงแรมถ้าเราไปทางอ่า ทางทะเลเนาะค่ะเนาะเราก็เอ่อบ่ได้ห่อกลับหรอก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปพื้นที่เจ้าของนี่ไปในจังหวัดเจ้าของโดยที่มีบ้านเจ้าของ อ่าเราก็จะเอาไปกินบ้านยามมื้อเช้าเนาะค่ะเพื่อที่เรา อ่าลดการอ่าต้อง ต้องปรุงอาหาร หรือว่าต้องเฮ็ดอาหารยามมื้อเช้าเนาะค่ะเราก็ได้อีกมื้อหนึ่งที่อิ่มเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่อ่าชายหาดหรือว่าอยู่ทะเล เราก็จะให้พนักงานถ้าเขาไม่เอาเราถึงอาจจะเลือกเอาในสิ่งที่แบบว่า เออมันเป็นชิ้นเป็นอะไรหน่อยเป็นเนื้อปลาเป็นเนื้อ กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แต่ว่าเทื่อนึงไปกินของอยู่เอ่อเขาปิ้งขายอยู่ อยู่ข้างทางนะคะ อยู่ฟุตบาท กินปลาหมึกย่าง ท้องเสีย อ่ากินไปชั่วโมงกว่าท้องเสียเลยค่ะ หวังว่าจะไม่เจออีกแต่รสชาติมันโอเคมากเลยนะ ทั้งน้ำจิ้มทั้งอะไร แต่ว่า มันเสียที่อะไร <laughs> นั่นแหละ ก็เลยสียันยานค่ะนะคะผู้ใดประกอบกิจการเฮ็ดอาหาร ก็ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าอาหารมันจะเป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ถ้ามีสารมีอะไรหรือว่าตัวเราอาจจะแพ้เองเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ นั่งกินข้าวนั่งกินอาหารเป็นหมู่กันทุกๆคลิปนะคะ ขอให้ อ่าปลอดภัยนะคะ ขอให้อย่าเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพ ขอให้ได้รับวัคซีนกันเร็วๆนะคะ ปากะ นี่แหละค่ะกินอาหารให้เป็นยาก็กิน กินวิตามินกินอ่าของเปรี้ยวๆไล่โรคหวัดนะคะบายค่ะ